พาข้าวแต่งพี่น้องค่ะข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน อุ้ย หุงนะคะเนี่ยหุงไม่เยอะเนาะ มาเริ่มต้นแซ่บๆนำกันจ้ากินไปพร้อมกันเลยเนาะ สูตรตำน้ำพริกแบบไม่คั่วไม่ต้องฉุน ไม่ต้องรบกวนฝรั่ง <coughs> นะเพราะคั่วเนี่ยเขาก็จะหอมกว่าอร่อยกว่าแหละแต่ว่า ความฉุนมันจะแรงกุ๊บบ้านใช่ไหม เนาะ ใช้ระบบต้มเอาเลย นะ ต้มมะเขือต้มผักต้มทุกอย่างไปด้วยกัน พอมะเขือเปื่อยสุกแล้วเทน้ำทิ้งให้หมดเลยแล้วก็เอาน้ำปลาร้าไปอูจุนะคะเนาะเติมมะขามเปียกภาษาบ้านค่อยเลยค่ะ มะขามเปียก <laughs> มะนาวส้มอีเคียแซ่บ อืมอืม น้ำพริกบ้านแล้วแต่บ้านเนาะของยายจ๋าเนี่ย น้ำพริกแบบเนี้ยเขาจะใส่มะขามบ้านเราแล้วมันก็จะอมเปรี้ยวออกหวานๆนิดนึง นึ่งปลานึ่งปลา อืม ไม่เน้นข้าวรุ่นนี้กินกับ <laughs> ได้อย่างกินได้อย่างกินกันได้เนาะทางบ้านเรา มีบรอกโคลี มีกระหล่ำดอกนะคะ อืม มันต้องแบบนี้ อืมว่าไม่เผ็ดนะเนี่ย อืม บอกว่าเอาจนนุ่มๆหน่อย นึ่งไปด้วยกันเลยนะคะ อืมเดี๋ยวข้าวหน่อยเดี๋ยวแสบท้อง มามาได้ยังกินกินนำกันตุ้ยแจวไปนำกันเด้อแนวกิน หรูๆแพงๆบ่มีดอกบ้านนี่มักกินแบบนี้ อืมพูดไหมหรูๆบ่มีดอกแต่แบบนี้แพงเด้อ <laughs> อืม นี่แหละ หรูสุดแล้วรู้บ่ น้ำปลาร้าหน่วยๆยั่วๆถ้าเจอปลาร้าบ้านเฮาแซ่บกว่านี้ อืม เนื้อปลาหวานๆได้อย่างกินแรงกัน อยู่ทางไหนกันบ้าง นะฮะ อืมลูกสาวไม่มาไม่มีใครแย่ง นึ่งกะหล่ำ ข้าวเหนียวหอมๆอยากกินอะไรก็ทำเอาพี่น้องค่ะบ้านเฮา นี่แหละ แล้วจะบอกว่าติดใจฝีมือตัวเอง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมีใครทำให้กินอืมนอกจากไปงานไทยเนาะจะได้ซื้อกินที แต่ว่าทำกินเองก็ประหยัดนะคะ